เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาที่สวย ผู้ชายทั้งหมู่บ้านต้องการเธอ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า มารีนาผู้หญิงสะกดโลก เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ไปรับชมกันครับ เรื่องเปิดมาที่ ในยุคสงครามโลกเข้ามาประชิดบนเกาะชิซิลีในอิตาลี เรนาโตในวัย 12 ขวบ ที่กำลังจะเป็นหนุ่มเขากำลังได้จักรยานคันแรกของเขา เรนาโตได้ขอเข้ากลุ่มเด็กของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนั้นมีข้อแม้ว่าต้องมีจักรยานเป็นของตัวเอง ถึงจะเข้าร่วมกลุ่มได้ และเรนาโตก็ได้เข้าร่วมกลุ่มของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้น ขณะที่เขากำลังคุยกันอยู่นั้น หนึ่งในกลุ่มก็ได้ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับกลุ่มของเขาได้รับรู้ ทุกคนรีบมานั่งเรียงแถวกันเหมือนจะรอดูอะไรบางอย่าง เรนาโตที่เพิ่งจะเข้ามาในกลุ่มก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร เมื่อเห็นทุกคนนั่งเรียงแถวกัน เรนาโตก็ได้รีบวิ่งเข้าไปนั่งด้วยทันที ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นอะไรกันอยู่นั้น สิ่งที่พวกเขารอคอยก็ได้เดินมุ่งหน้ามาตรงพวกเขา และสิ่งนั้นก็คือหญิงสาวคนหนึ่งที่มีนามว่ามาเลนา เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน ผู้ชายทุกคนล้วนแต่ต้องการเธอ สามีของมาเลนาได้ออกรบในสงครามทำให้มาเลนาต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เมื่อเรนาโตได้เห็นรูปร่างหน้าตาของมาเลนาเป็นครั้งแรก มันก็ทำให้น้องชายของเขาลุกขึ้นมาทันที เรนาโตได้ตกหลุมรักมาเลนาโดยไม่มีข้อแม้ ตอนนี้ทุกสายตาได้จับจ้องไปที่มาเลนาอย่างไม่ละสายตา เมื่อมาเลนาเดินผ่านพวกเขาไป ทุกคนก็รีบคว้าจักรยานและรีบปั่นออกไปอย่างรวดเร็ว เรนาโตก็ไม่พลาดที่จะปั่นจักรยานตามพวกเขาไปทันที ทุกคนได้รีบปั่นจักรยานเพื่อที่จะมารอมาเลนาอีกครั้ง ตอนนี้มาเลนาก็ได้เดินผ่านพวกเขาไปอีกรอบ ตอนนี้ทุกสายตาก็ได้จับจ้องมาเลนาอย่างไม่ละสายตาเลย เรนาโตได้คิดถึงแต่มาเลนาและจินตนาการภาพของมาเลนาตลอดเวลา จนทำให้เขานอนไม่หลับ เช้าวันต่อมาเรนาโตได้โดดเรียนและรีบไปเฝ้าดูมาเลนาที่บ้านของเธอทันที ด้วยความคลั่งไคล้เขาได้จินตนาการว่ามาเลนาได้วานให้เขาไปซื้อบุหรี่ให้ วันต่อมาเรนาโตได้ขโมยกางเกงขายาวของพ่อมา เพื่อให้ร้านแก้ทรงให้เพื่อจะใส่ ในยุคนั้นการที่จะเป็นหนุ่มและเป็นที่ยอมรับของทุกคนในกลุ่ม เรนาโตจำเป็นต้องมีกางเกงขายาวใส่ เพื่อที่จะเป็นหนุ่มเต็มตัว เมื่อพ่อของเรนาโตรู้เรื่องก็ได้ทุบตีเรนาโตทันที เพราะเรนาโตยังโตไม่พอที่จะใส่กางเกงขายาว และที่สำคัญเขาได้ขโมยกางเกงตัวโปรดของพ่อเข้าไป พ่อเขาจึงโมโหมาก ตกกลางคืน เรนาโตได้ปีนออกมาจากบ้านเพื่อที่จะไปหามาเลนาที่บ้าน เขาได้ปีนขึ้นไปแอบดูมาเลนาและก็ได้เห็นรูปแต่งงานกับรูปสามีของมาเลนา ตอนนี้เรนาโตได้คลั่งไคล้มาเลนาเป็นอย่างมาก ทุกเวลาที่เขาว่าง เขาก็จะไปแอบถ้ำมองมาเลนาทุกครั้ง เหมือนคนโรคจิตที่กำลังป่วย เรนาโตได้แอบเห็นมาเลนาเปิดเพลงเต้นรำกับรูปสามีของเธอด้วยความเหงาและความเปล่าเปลี่ยวที่สามีจากไปนาน เรนาโตได้จินตนาการถึงมาเลนาและก็ได้ช่วยตัวเองอย่างบ้าคลั่ง เรนาโตได้เขียนจดหมายถึงมาเลนาหลายฉบับ แต่เขาก็ไม่กล้าส่งไปให้มาเลนาดู เขียนเสร็จเขาก็โยนทิ้งทันที ตอนนี้เรนาโตและชาวแก๊งก็ยังเฝ้าดูความสวยของมาเลนาอยู่ตลอดเวลา ความสวยของมาเลนาไม่เคยจางหายไปจากสายตาของพวกเขาเลย ขณะที่แก๊งของพวกเขากำลังยืนมองมาเลนาอยู่นั้น เรนาโตก็ได้ขอตัวกลับไปก่อนใคร เรนาโตได้รีบขี่จักรยานเพื่อที่จะไปดักรอมาเลนาอีกทางหนึ่ง และมาเลนาก็ได้เดินผ่านเข้าไปอย่างที่เขาต้องการ ตอนนี้สายตาของผู้ชายทุกคนในเมืองก็ได้จับจ้องมองแต่มาเลนาอย่างไม่สะดุดสายตา และก็พูดถึงมาเลนาในเรื่องต่างที่ไม่ดี เรนาโตก็ได้ตามดูมาเลนาไปทุกที่ จนมาเลนามาที่บ้านหลังหนึ่ง ตอนนี้ผู้หญิงทุกคนในเมืองก็ต่างไม่ชอบมาเลนาเพราะมาเลนาสวยกว่าพวกเธอทำให้ชายทุกคนมองแต่มาเลนาแม้กระทั่งสามีของพวกเธอเองด้วย ทุกคนมักจะพูดถึงมาเลนาแต่เรื่องไม่ดี ว่ามาเลนาไปนอนกับคนนั้นบ้าง นอนกับคนนี้บ้าง มีเพียงเรนาโตคนเดียวที่มองมาเลนาในด้านดีทุกด้าน เรนาโตได้ตามมาดูมารีน่าที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นก็เป็นบ้านของพ่อมารีน่านั่นเอง พอเรนาโตเห็นมันก็ทำให้เรนาโตโล่งใจ เพราะมารีน่าก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิด พ่อของมารีน่าเป็นครูสอนที่โรงเรียนที่เรนาโตเรียน มารีน่าได้มาดูแลพ่อที่บ้านหลังนี้เป็นประจำ เรนาโตได้จินตนาการถึงมารีน่าอีกครั้ง และเขาก็ได้ช่วยตัวเองอย่างรุนแรงจนเสียงเตียงได้ดังไปชั้นล่างที่ห้องของพ่อของเขา เช้าวันหนึ่ง เรนาโตได้เข้าไปเรียน และมีข่าวว่าสามีของมารีน่าได้เสียชีวิตไปแล้ว ขณะทำสงคราม รัฐบาลได้ไว้อาลัยให้กับทหารกล้าทุกคนที่เสียชีวิตในสนามรบ ข่าวการตายของสามีมารีน่าได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทำให้ชายหลายๆคนในเมืองต่างก็จับจ้องไปที่มารีน่าและก็อยากที่จะเป็นเจ้าของมารีน่ากันทั้งเมือง เรนาโตได้ยินคนที่พูดถึงมารีน่าในทางที่ไม่ดี เขาก็ได้ล้างแค้นให้มารีน่าทันที เรนาโตได้เข้าไปขอร้องกับพระเจ้าให้ช่วยดูแลมารีน่าให้รอดพ้นจากผู้ที่คิดร้ายเธอ และเขาขอเวลาอีก2 ปี เขาจะกลับมาดูมารีน่าเอง เรนาโตยังคงเฝ้าติดตามมารีน่าอยู่เช่นเคย ยิ่งพักหลังเมื่อรู้ว่าสามีของมารีน่าตาย เรนาโตก็ได้ติดตามมารีน่าอย่างกับเงาของเธอ ขณะที่มารีน่าได้เดินออกมาจากร้านอาหารร้านหนึ่ง เรนาโตได้ยินคนพูดถึงมารีน่าในทางที่ไม่ดี เขาได้ทำการล้างแค้นให้กับมารีน่าโดยเอาก้อนหินขว้างไปที่กระจกร้านแห่งนั้นทันที เรนาโตได้แอบตามมารีน่าไปที่บ้าน และได้ทำการขโมยกางเกงชั้นในมาหนึ่งตัว เมื่อเรนาโตมาถึงบ้าน เขาก็ได้จัดการเอาน้ำมันหล่อลื่นหยอดที่เตียงสปริง เพื่อไม่ให้เตียงมีเสียงดัง จากนั้นเขาได้ทำการช่วยตัวเองและจินตนาการถึงมารีน่าพร้อมทั้งเอาชุดชั้นในของเขามาดมและถูบนใบหน้าไปด้วย รุ่งเช้าพ่อของเรนาโตได้มาปลุกเรนาโตเขาก็ได้เห็นเรนาโตที่กำลังนอนหลับอยู่พร้อมกับมีกางเกงชั้นในสวมอยู่บนหัวของเขาด้วย พ่อของเรนาโตได้ตีเรนาโตทันทีและก็บอกว่าเรนาโตเป็นเด็กวิปริตเป็นเด็กโรคจิต ด้วยความโกรธของพ่อเรนาโตถูกพ่อของเขาขังไว้ในห้องห้ามออกมาข้างนอกโดยเด็ดขาดก่อนที่พ่อของเขาจะอนุญาตให้ออกมา เวลาต่อมาเรนาโตได้ถูกปล่อยออกมาจากห้องเพราะหมอบอกว่าเขาต้องการอากาศหายใจที่ดีกว่านี้พ่อของเรนาโตก็เลยปล่อยเรนาโตออกมาทันที ขณะที่พ่อของมารีน่ากำลังสอนหนังสืออยู่นั้น ก็ได้มีจดหมายส่งมาถึงพ่อของเขา ในจดหมายนั้นมีข้อความเขียนไว้ว่ามารีน่าลูกของเขาได้นอนกับผู้ชายทั่วเมืองไปแล้ว เมื่อพ่อของมารีน่าอ่านจดหมายเสร็จก็เดินออกไปจากห้องทันที ทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนก็สงสัยว่าในจดหมายนั้นมีข้อความเขียนไว้ว่าอย่างไร หนึ่งในกลุ่มของเรนาโตก็ได้ทันเห็นข้อความในจดหมายนั้น แล้วก็เอาไปล้อเลียนมารีน่าในทางไม่ดี เมื่อเรนาโตได้ยินได้โมโหแทนมารีน่าก็เลยชกเข้าที่เพื่อนทันที เรนาโตได้ไปแอบดูมารีน่าที่บ้าน และก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของมารีน่า ชายคนนั้นมีชื่อว่าลีโอ เขาเป็นทหารในกองทัพ เมื่อลีโอมาจากบ้านก็ได้เจอกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อ้างว่าตนเองเป็นคู่หมั้นของมารีน่า และผู้ชายคนนั้นก็คือหมอฟันนั่นเอง ทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกัน จนเมียของหมอฟันตามมาเจอ และก็ตำรวจได้เข้ามาระงับเหตุการณ์เอาไว้ได้ ตอนนี้เรื่องชู้สาวของมารีน่าก็ได้กระจ่างยกวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ต่างคนก็ต่างหาว่ามารีน่าเป็นโสเภณีนอนกับคนนั้นบ้าง คนนี้บ้าง ทุกคนต่างก็พูดถึงมารีน่าในทางที่ไม่ดีเลยสักคน มารีน่าได้โดนแจ้งความข้อหาเป็นชู้กับสามีคนอื่น เธอได้เดินทางมาหาทนายซันทาบี้และมาขอให้ทนายซันทาบี้ช่วยเรื่องคดี ทนายซันทาบี้ก็ได้รับปากทันที ทนายซันทาบี้ได้ช่วยให้มารีน่าหมดข้อมลทินจากสังคมที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับสามีคนอื่น เมื่อจบการพิพากษา ทนายซันทาบี้ได้มาหามารีน่าที่บ้าน และมาร่วมฉลองที่มารีน่าหมดข้อกังขาจากสังคม ทนายซันทาบี้เขาไม่ต้องการเงินจากมารีน่าเลยสักบาท แต่เขาต้องการตัวมารีน่าเพื่อเป็นข้อตอบแทนเท่านั้นเอง มารีน่าได้ถูกทนายซันทาบี้ขืนใจในบ้านของมารีน่าเอง เรนาโต้ก็ได้เหตุการณ์ทุกอย่างดี แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยมารีน่าได้ เรนาโตได้เห็นทนายซันทาบี้มาหามารีน่าที่บ้านบ่อยๆ มันทำให้เรนาโตหมดหวัง และก็คิดว่ามารีน่าคงตกลงปรงใจกับทนายซันทาบี้แน่ๆ แต่เรื่องนี้มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด มารีน่าได้บอกเลิกกับทนายซันทาบี้และก็บอกให้มาเลิกยุ่งกับเขา และอย่ามาติดต่ออะไรกับเธออีก ตอนนี้มารีน่าก็ไม่มีเงินที่จะซื้อของกินของใช้ เพราะสามีของเธอได้เสียชีวิตไป และทางการก็ได้ยึดเบี้ยเลี้ยงของสามีเธอเอาไว้ มันจึงทำให้เธอต้องใช้ตัวเธอแลกกับอาหารและของใช้ ขณะเดียวกันนั้น เครื่องบินรบก็ได้เข้ามาโจมตีที่เมือง ผู้คนล้มเจ็บมากมาย พ่อของมารีน่าได้เสียชีวิตลงในเหตุการณ์ครั้งนี้ มารีน่าได้ถูกทางการยึดบ้านของเธอ เพราะเธอขาดจ่ายภาษีเป็นเวลาหลายเดือน ขณะที่เรนาโตแอบดูมารีน่าอยู่ที่บ้านนั้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาหามารีน่าที่บ้าน เขาได้มาพร้อมกับของกินและของใช้ที่มารีน่าต้องการ เขารู้ว่ามารีน่าพร้อมเอาตัวแลกกับของกินทุกอย่าง เพราะตอนนี้เขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อของกิน เมื่อเรนาโตเห็นก็สลดใจ ไม่คิดว่ามารีน่าจะทำตัวเช่นนี้ มารีน่าได้เดินเข้ามาในเมือง พร้อมกับสายตาทุกสายตาที่จับจ้องเธอ มารีน่าได้เดินมานั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาดูด ทันใดนั้น ผู้ชายที่อยู่รอบๆเธอก็ต่างนำไฟมาให้เธอเต็มไปหมด ตอนนี้เธอก็ยังเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายทั้งเมืองต้องการเธอเสมอ มารีน่าได้ผันตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มของโสเภณี และได้ขายตัวให้กับทหารเยอรมันที่เข้ามารบในประเทศ พอเรนาโตได้รับรู้เรื่องราวของมารีน่าก็ถึงกับหมดสติกันไปเลยทีเดียวนะครับ แม่ของเรนาโตได้ทำการพาเรนาโตมารักษาแบบชาวบ้าน แต่พ่อของเรนาโตก็รู้อาการของเรนาโตและก็บอกกับแม่ของเรนาโตว่าเขาไม่ได้ป่วยเป็นอะไรมาก เขาแค่กำลังเป็นหนุ่ม พ่อของเรนาโตก็ได้พาเรนาโตไปเที่ยวโสเภณี และก็ได้ให้เรนาโตซ้ำกับสาวโสเภณีเป็นครั้งแรก เมื่อสงครามเสร็จสิ้น ทหารประเทศต่างๆ ก็ได้อพยพกันกลับประเทศ มารีน่าที่ขายตัวให้กับทหารเยอรมัน ก็ได้ถูกกลุ่มผู้หญิงในเมืองจับมาทำร้ายทุบตี และประจานมารีน่าแบบเสียหายๆ ชายหนุ่มทุกคนก็ได้แต่ยืนมองมารีน่าถูกทำร้าย ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย มารีน่าได้ถูกกลุ่มหญิงสาวในเมืองรุมทำร้ายอย่างสาหัส จนไม่สามารถอยู่ในเมืองอีกต่อไปได้ เขาได้หนีออกมาอยู่นอกเมืองเพื่อความอยู่รอดทันที ดันเรนาโตก็ได้ทำใจ และก็ต้องมองดูมารีน่าขึ้นรถไฟจากไปต่อหน้าต่อตา1 ปีผ่านไปลีโน่สามีของมารีน่าที่ทางการประกาศว่าเสียชีวิตไปเมื่อสงครามลีโน่ได้มีชีวิตรอดกลับมาอย่างปาฏิหาริย์เขาได้เดินไปที่บ้านของเขาเมื่อครั้งที่เขายังเคยอยู่ เขาได้สอบถามผู้คนแถวนั้นถึงมารีน่าและก็ได้รับรู้ความจริงว่าบ้านของเขาถูกทางการยึดทำเป็นค่ายผู้อพยพสงครามไปแล้ว ส่วนมารีน่านั้นก็ได้หายตัวไปตั้งแต่ถูกทำร้ายลีโน่ได้ให้ทางการช่วยเหลือตามหาภรรยาของเขา แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามารีน่าตอนนี้ไปอยู่ไหน เรนาโตที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมารีน่าก็ทนไม่ไหวที่เห็นชาวบ้านไม่ให้ความช่วยเหลือลีโอเลย เขาได้ทำการเขียนเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับมารีน่าตอนที่ลีโอไม่อยู่ และก็ได้บอกกับลีโอว่ามารีน่าได้อพยพเอาตัวรอดไปอยู่ที่ต่างเมืองลีโน่เมื่อรับรู้ข้อมูลก็ได้ออกตามหามารีน่าจนเจอ และก็ได้พากลับมาอาศัยอยู่ที่เมืองเดิม ขณะที่มารีน่าและลีโอกลับมาทุกคนในเมืองก็ได้ต่างจับจ้องตามารีน่ากับลีโน่และก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆไปนานา มารีน่าและลีโน่ได้กลับมาใช้ชีวิตในเมืองตามปกติที่เขาเคยอยู่ และทุกคนก็ให้การยอมรับเป็นอย่างดี และเรื่องราวก็ตัดจบลงนะครับ